ว่าครูมันสอนอยู่ เห็นว่าเมียครูอันนั้นนั่นครูแกตุ่มแล้วกูเอา มันแน่มันได้เมียครู เอ้ยได้เมียครู บ้าปือกันเล่นกันหน้าที่ไป ได้เมียครูเลย แต่น้อยแก่ไตลูกนาดินได้เดี๋ยวพูดเปรกเปรกแต่ตึงมึงอะนะฮะว่าตึงมึงอะเป็นเรื่องนี้ว่า กูได้เมียปากเนื้อดู มึงนี่ได้เมียปากเนื้อนกอีตายโอ้ไปอยู่ปากเนื้ออ๋อ โบปากเนื้อนี่ก็อยู่เปลือกอะกูอยู่เปลือกโบปากเนื้อก็อยู่เป็นจนเป้า อะไร ว่าโบเนื้อก็อยู่แบบจนเป้า แต่เขาข้างล่างที่ว่าไง ลาว เห็นมาอยู่จนเป้า เอ๊ะแก คนไม่ติดเลยมันจะแม่นคุณ ก็ยกกันเป็นจนเป้าไอ้โต้ไม่ใจไปโยกกล่าวจนเป้าเจ็ด โอ้มึงตายอย่างแกเด้อ ยกกันเป็นจนเป้า มันมีเป้าได้มั้งแกก็มีแล้วเป้าแมว เป้าเยา เป้าลือเป้าลือกันยังเป้าลือไม่ถืออย่างเป้าหัวนะ เป้าลือก็เป้าแล้วเป้าหัวมาลายอ่ะ กูตีจินมันตายโอ้จริง มีเป้าเยาเป้าลือเป้ากะเรียงอันนี้เป้ามือจอ ตึงมันมือปีนี่ก็กว้างเลยตาย จอยเห็นเป้าแต่มือจอโดยไรไปแต่กูไม่ได้แรกดี ไปเป้ามือปีกว้างมือปีแล้ว มาแก่ไตแต่ใจอะไร ได้เมียปากเนื้อแกอ่อนนกกินไตได้บุปากเนื้อ อัน วันแรกกันด้วยที่ปัจจัยเนื้อ เจ้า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 เป็นบุญเนื้อ นั่นโอ้ได้บุปากเนื้ออยู่กับนุก เล่นโปรดิเล่นโปรไปก่อนนะคะเล่นกลางแล้วอันเล่นกลางแล้ว โอ้ ว่าโปรนั่นคือนั่นเลยกูแต่ว่ากูได้เมียปากเนื้อกูไม่ต้องปาดทันยังเว้ยจอยกินกินวับวับ คือแรงดีแรงดีบุปากเนื้อ แต่ว่าร้อยจังเกี่ยวร้อยนี่ภาษาเนื้อว่าเพื่อร้อยร้อยไม่ตึงลำ เรียกว่าลำ ลำมันร้อยแต่แสดงว่าเกือบกูโคคนร้อยนะ ไปโจ้ลำไปแดดรถ ร้อยแล้วเนี่ย ร้อยนี่ไม่กว่าลำแล้ว ถ้าเปรียบใจต้องร้อยร้อยก็ว่าร้อยร้อยลำลำก็ว่าลำลำโอ้ ร้อยดีลำร้อยดีลำร้อยกว่าป้า ตึงแต่ว่าสมมติไม่ความว่าร้อยมากๆลำแต่แต่ ลำแก่ๆไปบางโลเลย ใจมุงลังกา หรือว่าตำขวากตำลงหมาย มันบ้า ไอ้นี่ปัญหาเนื้อนี่มันเป็นอะไรยังออกปัญหาเนื้อไม่ใช่ไง นี่คือทุกได้เด็กแกตาทุกคนวันซื้อจวนเมียแต่ว่าแต่งงานเลย อันนี้ มึงบอกตีนี้กูใจลงเองแต่กูยังไม่เอาแก่ความตั้งเลย นี่ ก็อยากได้แก อะไรแกปีอะไรก็ปี ปี เออ ปี เออ แสดงว่าที่กูไปกินน้ำชาหัวเช้าแสดงว่าคนจีนนั่นแกนี่ คอย